พลอยแอนพีสตอรี่ค่ะ
เด็กๆกำลังจะไปนะครับ เป็นทางลึกลับมากเลย
เขามงกดนะเนี่ย
ข้างในจะมีอะไรเนาะดูดิถังขยะยังมีรูปนกเลย โอ้เขาเรียกว่า Tree House ไหนเข้าไปดูสิ นี่นะ เดี๋ยวเราซื้อตั๋วเข้าก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารนกนะที่ Tree House
อันนี้อันนี้
นี่เอ้า โชว์บัตรโชว์บัตร
พ่ออันนี้ของน้องพลอย
ดูพีชโชว์บัตรสิ
อ๋อเย็น
อ่าพี่พลอยมีของพ่อด้วย
แล้วอีกอย่างหนึ่งมันอยู่ตรงไหน
ครับ อันนี้เสียค่าเข้าต่างหากนะห้าสิบบาท เราได้อาหารมาด้วย เดี๋ยวเราไปให้อาหารมัน
ห้าสิบบาทก็แพงอยู่นะ
นี่นะครับ น้องพลอยมีนกมาก่อนแล้ว เขากินอาหาร เหลือของน้องพีทนะ เดี๋ยวเขาก็มานะครับ เนี่ยเขาอยู่ตรงนี้กัน
ตัวอะไร
อ้าว เสร็จแล้วมากินของน้องพีทหน่อย
โอ้ยเจ็บอ่ะ
อ่าน้องพีทน้องพีท
พ่อ เรื่องเลย
อ่าเดี๋ยวพ่อเอาให้ พีทตั้งตรงๆ ตั้งตรงๆครับ
พ่อขอหน่อย
สวยมาก น้องพีทน้องพีทให้อาหารมันเจ็บไหมครับ
เล็บเล็บมันเจ็บอ่ะเล็บตรงขาแต่ว่าก็ไม่เจ็บนิดหน่อยนะ
ครับ
เอาไหม
ให้น้องอยู่บนไหล่ไหม เอาไหม
อ่าฮะ
มันมันกัด
อ่าน้อง เดี๋ยวเอาตัวใหม่เอาตัวใหม่อ๋ออาหารหนูน้อยเกินไปลูก เอาใหม่นะชูใหม่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงเขาก็จะบินลงมานะ
อ้าวพอมีอีกนะ
ฮะได้ค่ะ อุ้ยบนหัว
อ้าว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  อ่าพี่พลอยแบมือครับ
ว้าย
ว้าย
อยู่บนหัว
อ่าจะกินหัวพี่พลอยแล้ว
เพราะตัวนี้ตัวเนียนมันไม่มีตรงเนี้ย
เอาเอาเอา
ฮะ ยังไม่มีหมวกเลยขึ้นมาละ
ไหนพี่พลอย
เอ้ย
นี่ พี่พลอยนะ
ปิด
น่ะน้องพีทน้องพีท น้องพีทแบมือ
มันเยอะของน้องพลอยเยอะว้ายนี่นิ้ว นี่นิ้วไม่ใช่อาหาร เอาไหม
พีทแบมือให้เขากินอาหารลูก
เยอะ เยอะ เอามันออกหน่อย
พีทกลัวแล้วเหรอ
ใช่เอามันออกหน่อยพ่อ
พี่พลอยเขาไปทำรังอยู่ที่หัวพี่พลอยแล้ว
ว้า นี่กี้พ่อเอาออกให้หน่อย
ไหนครับไหนครับ
พี่เทน
โอ้โห
เทให้หน่อย
พีท
เราจะเริ่มแล้ว โอ้ย ลง อยู่ตรงนั้น ก็จะเป็นไม่รู้
นก นกไม่รู้เลย
มันเกาะมาสามตัวแล้ว
<laughs> มันจะกินกิ๊บ กิ๊บ
พ่อ
เอาอีกอะครับ
ก็ได้
เอาไหม
เอา
โอ้โหพีท พีทเป็นไปได้ไงเนี่ย ดูพีทสิ โอ้โหพีทหันมาหน่อย
เอาไปตัวหนึ่งไหม
เอาไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวมันก็เกาะพี่พลอยเอง
พี่เจ็บไหม
โห พีทแข็งแรงมากพีทแข็งแรงมาก ว้าว
เดี๋ยวไปก่อน
พลอยเรานิ่งๆลูกเอานิ่งๆ หนูมาชูตรงนี้นิ่งๆลูก เนี่ยนะเต็มเลย โห ครับ
หนูจับตรงนี้แล้วมันนิ่มๆอ่ะ
จริงดิ
ใช่
เออหัวเขานิ่มมาก เต็มเลยครับ
พ่อดูตรงกล้องพ่อ
เขาจะมาเกาะกล้องพ่อซะงั้นน่ะ เขานึกว่าอาหารน่ะ
ว้าย
พีทดูพี่พลอยอีกแล้ว
พี่เอาออกนะ เอาออกไม่ได้อะ
ดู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 
ออกไปนะ ออกไปจากหัวพี่อย่าไปกินหัวอย่าไปกินผม เดี๋ยวอื้อใส่หัวนะ
โอ้โห น่ากลัวมากเลยพี่พลอยพี่พลอยชอบ พีทชอบไหมครับ
มันเหมือนกับมีอย่าจิกแม่ เวลามันเกาะหัวมันพ่อแกเอาตัวนี้ออกไป เอ้ย พ่อเอาตัวใหม่ดีกว่า
เอาวางไว้เดี๋ยวเขาก็มาเกาะเองแหละ
พ่อทำไมมันไม่ยอมออกสักที
อ่าเขาชอบหนูไงคะ
ก็หนูอยู่นิ่ง
เขาชอบหนู
ว่า มันขึ้นไปบนหัวละ
ใช่
หนูไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เอา
ว้าย มันกัดนิ้วโป้ง
ว้าว
เอาออกไม่ให้หน่อยไหน
เอาตัวไหนออกครับ
ตัวนี้ พีทเอาไหม
พีทไปเอาตัวนั้นให้กับพี่พลอยหน่อยเลย
เอาไหม อย่าเจ็บผมอย่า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 ไป
เนี่ยน้องพลอยอ่ะเขาโดนชอบโดนเกาะนะ
น้องพีไม่กอดน้องพีไม่อยากกอดไม่อยากโดนกอดกลัวเป็นแบบพี่พลอย
เกาะหัว ก็เป็นแบบ
สงสัยสงสัยสงสัยมันคงจะกลับบ้านกับหนูแล้วมั้งพ่อเอาหมวกหนูออกนี่นะไม่อยากใส่หมวกไม่ให้มันมากอดหมวกหนู
ใช่ โอเค
พลอยก็คงจะต้องเกาะ
เอาเอาหมวกออกเอาหมวกออก เอาไปไหนหมวกเนี่ย ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็เหมือนปกติแหละแต่ตัวนี้มันทำให้หนูเจ็บข้อมือ พ่อเคมาเกาะหลังพ่อ
เอา โอ้โห มาพวกเรามาพวกเรา
ยายา
พวกเราพวกเราเร็ว พีทพีท โอ้โห โหมันเกาะหัวกี่ตัวเนี่ย
เยอะแล้วนะพอแล้ว พีทไม่ต้องเท
มันเกาะหัวกี่ตัวเนี่ยฮะ
เนี่ย
โอ้โหมันอยู่เต็มไปหมดเลยกลัวไหมเนี่ยพีท
อืม
พี่พลอยอะ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง มันมาอีกแล้ว เยอะมากเลยครับ
อยู่บนหลังพ่ออีกแล้ว
จริงดิ
เดี๋ยวน้องพลอยใส่ให้บนหลังพ่อ พ่อมันกำลังจะกินผมพ่อมีนาแหละพ่อเกดถึงหัวล้านเยอะ มันกินผมพ่อ
โอ้โห จริงดิ
เจ็บนะ
มันมีกี่ตัวเนี่ย พีทมันมีกี่ตัวอยู่หลังพ่อ
สอง สาม สองพ่อไม่ออกไปจากเทเนี่ย
โอ้
ว้า
โห
พ่อ ไม่ก็ไอ้ไอ้
<laughs> เยอะมากเลย
อย่าเจ็บ
มันมามันก็มาหลายตัวเลยนะ เออโหมีความสุข
สงสัยตัวนี้มันหาของกินอยู่
พี่พลอยระวังหัวนะ <laughs> ไม่ ความรู้สึกเป็นไงครับ
เจ็บไหม
เจ็บไหมครับ
อืมเจ็บแต่ตรงนี้
เออ
พ่อเก๋
ครับ
พ่อเก๋ตอนนี้หนูเลี้ยงนกมาเหรอ
ใช่ หนูเลี้ยงนกครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
พ่อเก
กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยกับพี่ด้วยนะ
๋
บ๊ายบาย
ไปอ่ะ